เดี๋ยววันนี้พี่เอจะพาไปดูกันนะคะ ว่าพี่เอมาทำอะไรกันที่ DOD Biotech กัน
เราจะขึ้นไปส่งห้องแลบต่างๆกันค่ะ
ห้องแลบว่าป่าจะเรามาผลิตกันได้เป็นแบบนี้
ห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับตรวจวิเคราะห์หาสารตกค้างที่อาจหลงเหลืออยู่ในวัตถุดิบหรือว่าสารสกัดต่างๆ ซึ่งในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานการรับรองระดับสากลเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ A Secret Multi Collagen Plus Vitamin ตัวนี้ค่ะ ได้รับการตรวจสอบก่อนที่จะผลิต
อันที่ตรวจสารตกค้างเนี่ยก็แน่นอนได้ว่าผลิตภัณฑ์ A Secret เนี่ยไม่มีสารตกค้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้า1กล่องก็คือ10ซองนะคะ นี่ค่ะ น้องๆดูแลทุกอย่างนะคะ ถูกสุขลักษณะกันนะคะ สะอาดปลอดภัย เพราะฉะนั้นผู้บริโภคไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
ทางบริษัทของเรานะครับ ได้รับรองคุณภาพมาตรฐานตั้งแต่ ISO 22000 GHP and HACCP รวมถึง GMP ด้วย รวมถึงการขอรับรองฮาลาล ISO 14001 ด้านสิ่งแวดล้อม
Cubic Mixer นะฮะ
อ๋อ ไอตัวที่เราผสมไว้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะ
ผลิตภัณฑ์ของเราได้รวบรวมสารสกัดที่มีส่วนในการเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์จึงทำให้ผิวของเราค่ะอ่อนกว่าวัย รวมถึงเซลล์ต่างๆในร่างกายก็จะมีอายุขัยเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
A Secret Multi Collagen Plus Vitamin Collagen ที่พี่เอเลือกแล้วสำหรับทุกคนในครอบครัวพี่เอนะคะ